สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับการผันอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำเราเรียนไปใน อี พี ก่อนๆแล้วว่ามีพยัญชนะ อยู่สองประเภทก็คืออักษรต่ำคู่ สิบสี่ ตัวกับอักษรต่ำเดี่ยว สิบ ตัวนะคะ ต่ำคู่ก็ สิบสี่ ตัว มีตัวอะไรบ้างที่เราก็ได้รู้จักกันแล้ว ต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาผัน อักษรต่ำนะคะ โดยจะจับเอาตัวพยัญชนะ มาเป็นบางตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ฝึกการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ พยัญชนะในกลุ่มอักษรต่ำนะคะ วันนี้คุณครูก็จะคัดเลือกมา มาผสมกับสระ แล้วก็จะเอา ตัวรูปวรรณยุกต์ มาให้นักเรียนได้ฝึกผันการออกเสียงอักษรต่ำ มีตัวคอควาย อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ทอทหาร อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ นะคะ รูปวรรณยุกต์ของอักษรต่ำนะคะ เราจะใช้แค่สองรูปนะคะ มี รูปวรรณยุกต์จะใช้แค่ไม้เอกกับไม้โท ส่วนไม้ตรี กับ จัตวาจะไม่ใช้นะคะ ทีนี้เสียงของ การผันอักษรต่ำก็จะใช้แค่สามเสียงนะคะ เสียงแรกก็คือเสียงสามัญ เสียงสามัญ ต่อไปเสียงโท เสียงโทจะใช้รูปวรรณยุกต์ไม้เอกนะคะ ต่อไปเสียงตรี จะใช้รูปวรรณยุกต์ไม้โทนะคะ วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างตัวพยัญชนะหัวหน้าทีมของเขาก็แล้วกันคือตัวคอนะคะ ตัวคอมาใส่กับสระ ชุดที่หนึ่งเอาคัดเลือกเป็นสระเสียงยาวมา อา อี อือ อู มีสี่สระนะคะ เอาสระเสียงยาวมาผสมกับพยัญชนะอักษรต่ำ คุณครูจะยกตัวอย่างตัวคอก็แล้วกัน เอาคอใส่อานะคะ สะกดคำนะคะ เป็นเสียงสามัญคือคออาคา คอใส่อาใส่ไม้เอกนะคะ คออาคาไม้เอกค่า คอใส่อาใส่ไม้โทนะคะ คออาคาไม่โทค่ะ ต่อไปเด็กๆมาฝึกการอ่านออกเสียงเป็นคำกันนะคะ คา ค่า ขา อีกครั้งนะคะ คา ค่า ขา เดี๋ยวเรามาฝึกเอาตัวพยัญชนะตัวคอใส่กับ ผสมกับสระเสียงยาวชุดหนึ่งกันนะคะ อ่านสะกดคำก่อนนะคะ คออาคา คออาคาไม่เอกค่า คออาคาไม่โทคา คออีคี คออีคีไม่เอกขี้ คออีคีไม่โทคี คออือคือ คออือคือไม่เอกคือ คออือคือไม่โทคือ คออูคู คออูคูไม่เอกคู่ คออูคูไม่โทคู ให้เด็กๆสังเกตคำว่า คือนะคะ ถ้าไปเอาผสมกับสระที่ไม่มีตัวสะกด เราจะใช้ตัวโอ เคียงข้างเสมอนะคะ สำหรับหนังสือเขาก็จะให้เราฝึกจำรูปสระ แต่ถ้าเราเอาไปใส่ผสมกับสระอือนะคะ ถ้าเขียนในรูปของคำก็จะมีตัวออ่าง อยู่เคียงข้างเสมอนะคะ เช่นคออือคือ เราก็จะมีตัวออ่าง คอคือไม่เอกคือ คอคือไม่โทคือ